All my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เกม BattleBlock Theater ซึ่งตอนนี้อยู่กับ Koonsent
แฮ่แฮ่แฮ่
หน้ามึงไปเถอะ ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็สอยมาตอนราคาหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
อย่าลืม อ่า
แต่เซนเขาสอยมาในราคา
สามไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฮะ
ฮาโดเคน
เออ
Oh my God!
เออ
Maybe our friends came in here to take shelter from
ได้นึงขอปรับภาพแป๊บนึง
Jeez, what a gloomy place. Ever heard of spring cleaning?
ไม่ใช่อันนี้สิ อืม
I think you should customize this little guy with all
ไม่ใช่อัน นี้
โอ้
your favorite
เย
บังคับยากเล็กน้อย
่
ปะโอ้ยังแหลกอยู่เลย แต่เราต้องการอัดให้มันลื่นๆอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราต้องปรับภาพกากๆไว้ก่อน
ฮันโดเคน
นี่ก็บน อ่า โอเค ลื่นแล้ว ซึ่งพวกเราก็ลองเล่นกันไปก่อนแล้วล่ะ เลยได้ตัวปิกาจูมา อืม เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้เว้ยขึ้นได้ ขึ้นได้มา ลองดูลอง
อ่ะมามา
อื้ออ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ อื้อไม่เป๊ะ
เออ
ไม่เป๊ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เอาหน้าผมแหกกันไหม
เอา
เออเอา
ขึ้นดี
เออ
ขึ้น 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 เดี๋ยว
และสัตว์ช้า
ยิงระยะไกล
เอ้ยหลบได้หล่อหลบหล่อหล่อหลบ
อื้อ
หลบ
โดน ไป หน้าตาตอนรวมกันโคตรอุบาท
อย่ามายุ่ง
ไม่นั่นมัน นั่นมันหมวกสีแดงฉันชอบจุงเบยนะ
เฮ้ย
น้ำตาจะไหล เออ
มีคนดูหนึ่งวิวน้ำตาจะไหลเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันตัวไรนะเออ
มึงตาย
น้ำตาจะไหลอ้าวอ้าวกูผิดอีกคนนี่
เอ๊ะ
อนาคตน่ารัก แล้วเราก็มาอยู่ในห้องขัง อึ อึ งอพอเหอะ
เอ๊ะให้ลองโต้บอลเราดิ
โต้ได้เหรอ
ไม่ไม่เตะเตะเตะลองดูดิ
เตะตัวไหนวะลืมโอเคมา เตะแล้วแบบนี้
อย่าไปยิงกับผม แม่
จุดจุดจุ่มจุ่มบุมจุดจุ่มบดึมโปจุนดึนดึนดึนนี่เห็นไหมมันต้องมี
โนเนะอะโนเนะ เออ
chapter เนี่ยเพิ่ง chapter หนึ่งเอง
เซแนลหนึ่งอะค่ะ เอ่อ chapter หนึ่ง
น่าจะใช่แต่มั้งน่าจะเป็นแนว เข้านำร่องอื้อหลบ
ดูเคน
<laughs> ถ้าเข้าโคตรน่ารัก
แงบแงบแงบ อะไรของมันวะนั่นนะ
อย่าแกล้งกันนะเว้ย นี่เราเน้นไวฮะเราเน้นไวฮะ เอาเอา งอ
ไหนบอกว่าอย่าแกล้งกันไง
ไม่ได้แกล้งเมื่อกี้มันอยู่ดีๆมันก็ลงอ่ะมาไป เหยียบอ่า มาขึ้นมาไป ไปก่อนข้างบนมันจะมีสายไหมอยู่ คอยจำได้
รู้สึกเหมือนนี่หมายผมนะ
สายไหม
เราเก็บไปแล้วนี่
ยังยังยัง
เอา
ว่าเราเริ่มใหม่ไง
ไอ เออ
ถ้าเขาเป็นคนหา
แงะ
ซีนครีเอส อืมสามเพชร อ่า
โจโจโจนะครับผม
ว้อสองอัน ปลายอีกหนึ่ง
เอบวก
น้ำตาลจะไหลอ้าวต่อเลยเหรอวะไป
ฉันไปก่อนละเพื่อน
ขึ้น ฮะ เอาใหม่ต่อตัวสเต็ปต่อตัว อ่าไป ใครจะนำร่องวึบวึบ งอ เริ่มใหม่หมดสเต็ปต่อตัว
เมาตดกันเลยเดียว
สเต็ปต่อตัวอ่าไป
แบบเหม็นๆเลยใช่ปะ
เอ้ยถ่ายกันอยู่
สวัสดีครับ โอ้
กูรู้แล้ว
เออเออเออ อ่าไปลงอนุนไปลงอนุนไปลงอนุนมา เออ วึบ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 อ่าเห็นนะฮะ อ้าวบินไปเลยเฟรมไฟเซอร์วึบไปละ
ไม่ได้เตรียมใจ
อ่าเอาใหม่ใครตายคนต่อไปเป็นกวาง
แล้วเป็นกระต่ายดิโอ
โอ้เป็นกวางดิก็เองเป็นกวางอยู่เนี่ยมีเขาด้วย ตานี้ใครจะไป
แล้วว่าน่าจะเป็นนายแหละ
อ่ะฮะ ไป
<laughs> เป็นกวางไปจ้ะ
น้ำตาจะไหลใครตาต่อไปมีหู ยาวๆ
ไม่ขอเปลี่ยนหัวแป๊บ แง้ม
มันเปลี่ยนตอนนี้มันจะไปได้อะไรวะ อืม
เย้
<laughs> จะไม่แกล้งกัน อ่าปุ๊บปุ๊บ เราต้องไปอีกทีนะ ไป เราไปก็ได้วะ สรุปใครจะไป แค่นี้ก็ยังตกเลย
ผมนี่แหละไป
เอ็งเป็นเอ็งมีหูยาวๆเหมือนปิกาจูเลย โอ้โหขึ้นได้ใจเด็ด อ่าอ่า
อันนี้ก็ได้นะ
อื้ออื้อ ใครมาใครมาก่อนก็ต้องเป็นคนส่งครับอ่าเรามาก่อนเราต้องเป็นคนส่ง โอ้เราไปเองก็ได้วะ ไม่ได้เรื่องเลย นี่เพิ่งแอคหนึ่งเองนะเนี่ย อืม เต็บต่อตัวตำนาน ไป
เออ เมื่อกี้ผมอ่อนให้เฉยๆนะ
วับวับเงียบ
เอาเลยแล้วตั้งตูดเป็ดฉันจะช่วยแกเอง
รีบเหรอ
อ๋อ
งั้นนายเป็นคนส่งงั้นเดี๋ยวเราไปเองก็ได้ เดี๋ยวเราไปเองเดี๋ยวเราไปเองส่งเลยคนส่งเลย ปล่อยมือ ปล่อยมือจริงๆ เอาใหม่เอาใหม่เราต้องเราจะต้องผ่านให้ได้เลยคันหูแป๊บนึง
โอ้ย
ไป
เกือบแล้วไงโอ้ย กันอยู่
อ่ะมาใหม่เว้ยเราจะต้องอย่ายอมแพ้เว้ย
เออผมมีนี้เราไปเอง
ไป เราไปเองเราไปเองเรารู้วิธีแล้วเรารู้วิธีแล้วไป
ว่าจะผ่านมาได้ จิตหงุดเงี้ยวเอาเรื่องแล้ววะเนี่ย
ไปมั่ง วับ
เย็น
เมื่อกี้กูปาอะไรไป อู้ ไปไกลเลยเนี่ย แวบแวบ ลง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 
งองอสเต็ปดีสเต็ปดีอ่ะ
จะตายแล้วอย่า ฮาโดเคน
เยอะอย่าไปกับมัน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหแม่งบอตายเอ้ยลบลบ
เออ
เออ
น่ารักแต่ช้าฉันเกลียดแกฮัดโดเก
อู้ไอ้ย อืออือ
เออ บาย
แว่ ไอ้ตูดรีบๆมา ซีนเคลียร์
แย่ไปดังแล้ว
นี
อื่ม หน้าเราเหมือนตูดเลย
หมุนคอ มา ไป อือ อือ อือใครไม่มาปาบอลแถวนี้วะ เขาเตะแบบคอมโบ เครียด มันตกตายไปพร้อมๆกันเลยมึง
ตายพร้อมๆกัน อ้า
โอ้โห
ว
เตะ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 
ฝากไรเดอร์
อ่า นี่คือวิธีการ super jump แบบขั้นเทพ เราจะต้องเหยียบหัวเพื่อนไป ไปเล่นอีกสนุกสนุก
โอ้ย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 ไอ้เอาเอาอย่ามาเลยอย่าอย่า
เยาวราชเยาวราชเยาวราชอื้อ ไฟใช่ไหม
กัด
เออตาย
เนี่ยไฟฮาโดคิน อ้าว
โอ้ไปตั้งแต่ตรงนี้ นี่คือผลของการว่าอย่าเล่นไง
ไอ้
อืม
ส่งผมไปก่อนดิดีผมไปก่อน
อ่าปะ วุชวุชวุช สเต็ปสเต็ปเดิมอะถีบ ทุบถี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 บไป
เฮ้ยเจ้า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  งาม
เฮ้ย
โอ้ย แงะ
อู้ ไป แล้วผ้าไหมอ่ะ สเต็ปเดิม
เดี๋ยวนะ
ถีบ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  อู้อู้
เย่
เย่หน้าเองอ่ะ เรื่องคู่ เย่เอ้า กูเครียด สเต็ปเดิมลงล่าง ทีบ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 พอ ทีบทีบพอ
เจ็บดีลาเด็ดผมวิ่งไปก่อนแล้วกัน
จ้าจ้า
ไปโลด ไป เอาเสือก
ถีบถีบถีบ อู้อู้ ใครยังมาเหยียบวะ เล็งกัน อืมกด ยิงระยะไกล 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 ยิง ยิง โอ้ตัวเอง เออผมนี่มึนเลยอือ
ไม่ต่อยผมต่อยเองก็ได้
<laughs> ไป ไปแล้ว เฮ้ย ไปไม่ได้ว่ะ เออ อู้
เกือบไปเลยคุณ
<laughs> ตรงนี้อีกแล้ว
ผมให้คุณผมเก็บคุณก่อน
ถีบ ถีบถีบ
ผมให้ความน่ารังเกียจคุณไปก่อนเลย
เออกดผิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้รีบร้อนเหรอ
ตาย
รีบร้อนเหรอ
บาย วู้ฮู้
ไปด้วย คลิปนี้ไม่จะครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเล่นกันตายอย่างนี้แหละ
อุ้มเจียดนี้
อืม เยี่ยม
ดับเบิล เอ
เอาไปเปิดของก่อนจบไหม สนใจไหมไปเปิดของ
ไปไปเปิดกล่องกัน ตรงนี้ ไปกันนะเพื่อนไปเก็บผักก่อนจบ
ขออภัยนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน
ไปนู่นนะ
อ่างั้นผมไปด้วย
มาส่งอาวุธเนอร์
เฮ้ยอย่าเอาตัวประจำผมดิ
เดี๋ยว
อันนี้ตัวประจำผม
มันมันไม่บอกอยู่นะ
อันนู้นตัวประจำนาย
มันมีตัวบอกอยู่นี่ไงฝุ่นของนายอ่ะ อันหนักของนายอ่ะมันใช้ใช้ต่อกระโดดได้ของเรา
อืม มุมแมลงเอาไว้นี่ งั้นผมเอาอันนี้ น้อยหน่า ของนาย
เอาไปครับ
เฮ้ยมุมแมลงไว้เก็บของได้
อาบุมเหมือนเลยอย่างนี้
ลองดูดิ
ย่าผมเดี๋ยวขอไปแลกหน้าก่อนนะหน้ามันแปลกๆพิลึกพิลึกชับกล แต่
โอ้โหโคตรเท่ <coughs> เฮ้ยเรางงว่ะถ้าเกิดสมมติเราแลกไปแล้วแล้วมันจะไปไหนวะ ดูดิลองลองเดินตามมันดูมันจะไปไหนวะ
อะ หายไปเลย
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไปไหน อ้าว มันเข้าประตูเฉย อ่ะเราเหลืออีกสี่สิบก็แลกอีก สี่ตัว วึบ เนาะ อือหือคนน่ารักอือหือโจ๊กเกอร์มาอือหือตัวอะไรนี่ เฮ้ยเราเนียนเนียนไปกับฟู
เอาลุงเอาเอาซอมบี้อ่า ไอ้วะเนี่ยไอ้ช้าง
เออ จะ เปลี่ยนตัวแบบ
โอบมึนเลยปวดหัวเลย
เอาเอาตัวนี้กัน ลืมเปลี่ยนของ
อ่า งามงาลาลาลา สวัสดี
โอ้นัดเดียวตายทันทีด้วย สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ผมผมขอเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ